ถืออร่อย ของโปรด ประโยชน์เยอะ ลำใย นี่เด็ดแต่นางงาม ตาลอยแล้ว ตาเคิมแล้วลูก อร่อยนะ พี่อ้วนกินก่อ กินไง กินนี่น้องไว้ไว้กินนะ พอตาใส่มองๆ อะไรเป็นนะ อร่อยนะ เออ จะหลุดแล้วลูก <laughs> มา เออ ตึงเลียตึงกัด โอ้โห อร่อยนะ เฮ้ย ตาหวานแล้ว <laughs> ฟิน ฟินที่ได้กินลำไย โอ้ หลุดแล้ว ตกไปแล้ว นี่เอาใหม่นี่ เอาใหม่นี่เลยนี่ เอาใหม่แล้ว